สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโสยถา โคเมนะ สะตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีขายุโกภวะ ภิวาทนา เลสนิจังวุธาปจายโน จัน โร ธรรมา วันทันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังภวตุ
อาจารย์พระครูจารุให้สมณเณรมาเอารับบิณฑบาตฉลองศรัทธา เพราะว่าไม่ออกบ้านเฮามาทำบุญตักบาตรวันนี้นอกจากทำบุญตักบาตรวัดอำนาจ เขาของ วัตถุไทยธรรมก็จะ ถวายให้วัดบ้านหนองขุนอีกออกไม่ออกอันนี้คือ ไม่ออกได้บุญหลายมื้อนี้ ได้บุญหลายอนุโมทนาบุญเด้อ มื้อนี้ท่านนายกถือว่า ได้บุญเหมือนกันเนี่ยพวกไม่ออกถือว่าเป็นกั้งสัพพทน ให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย ในการเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ รถเก๋งนี่สมมติเป็นราชรถ ราชรถ มีสสสจ มาเกิดแก่สัพพทน ให้หลวงพ่อพระครู สสตายวันนี้ท่านมา หลวงพ่อว่าให้ได้บุญได้หลายหลวงพ่อท่านว่า สมัยหน้าก็เอาอีกเลย มาจะโยมใส่จุปัจจัยใส่ มองหลักชรดท่านนายกเด้อ ใส่ลงใน อ่างเงินอ่างคำเฮาละออกไม่ออกให้ท่านนายกเป็น อ่านี่แหละองค์สุดท้ายมาถึงนี่ นางรำเฮาจะทำการแสดงเพราะนั้นชมรมผู้สูงอายุ อ่านี่แหละกับคณะนางรำ อ่าร้านตู้ไฟเตรียมพร้อมเลยนี่ อ่าพวกนี้ฝากฝากใส่บาตรแล้วเห็นป่ะ อ่าหัวหน้าคณะเขาฝากใส่บาตรแล้ว อ่า ไม่ออกญาติโยมผู้ใส่บาตรเด้อหลังจากใส่บาตรเสร็จก็อย่าลืมมาชม อ่าเต็มให้มันเต็มละอ่า ออกไปออก เดินอ้อม อ่าออกเดี๋ยวเพิ่นปล่อยไป หลวงพ่อโอ้ยอนุโมทนาบุญท่านนายกเทศบาลตำบลอำนาจ กั้นกับประเทศให้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งถือว่าเป็นรูป พระปฏิมาแสดงองค์แทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นว่าให้ผู้ใดกับบ่คือท่านนายกว่า คุณพ่อคุณครูไปให้ ให้ท่านนายกเป็นคนกั้นท่านนายกเป็นประธานในการใส่บาตร ก็จะเรียนมา ให้
เจ็ดสิบในใจ
กิจกรรมตลาดท่าน้ำ ของชุมชนบ้านอำนาจด้วย อ่าค่อยๆมา อ้อเป็นสวดไปเถอะ พระไม่ออกใส่หลาย ญาติโยมผู้ใส่บาตรทยอยดีเด้อ มาเบิ่งขบวนนางรำ จักน้อยนี่แหละองค์สุดท้ายสามเณรอ้วน เตรียมพร้อมพร้อมกันเบิ่งใส่บาตรไปพร้อม ชมกิจกรรมการแสดงของ กิจกรรมของพี่น้องชาวบ้านอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมทำบุญตักบาตรตลาดท่าน้ำ นี่ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ ก็มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วย
นอนโรงพยาบาลบ่เล่นดิ
สาธุ
เพิ่นอยากนอนซื่อดอก
เดี๋ยวจะให้เพิ่นเว้าก็พ่อพี่ออกช่วงนี้นั่งลำนี่แหละ อ่าพระเจ้าว่าสงฆ์กำลังไปเจ้าหน้าที่
องค์ท่านนั้นอยู่ที่อำเภอลือชื่อวัดนั้นหรือคือวัดอำนาจขอพรได้ย่อมได้สมปรารถเพราะว่าอำนาจส่งให้เรื่องลือไกล ขอพรได้สมใจทุกอย่างก็เชิญเด้อทุกท่านมาเว้ากล่าวขอนบจอกอ จอกอไหว้พ่อองค์ศักดิ์สิทธิ์เทพลือใช้ผู้มีฤทธิ์พิจารณาด้วย ช่วยให้ลูกสมหวัง ในทุกอย่างดังตั้งใจ ขอพรพ่อลือชัยโปรดจงได้ดลบันดาล ลูกขอหน้าที่การเงิน ให้เจริญก้าวไกลทุกด้านอีกทั้งหน้าที่การงานที่บนบานขอให้สมดังปอง พรได้ล่ำได้ดีคนซาพรได้ล่ำได้ดีคนซาขอพ่อลือยาซาดนให้สูงถึงให้ลูกนั้นสมดังใจหมายสมคำคนซาลือเอาไว้ท่านแม่นสมใจแล้วแนวใดโนแม่นสุยางลูกสิมาเด้อละแม่นกราบไหว้คุณเจ้าว่าบ่ลืมมือนี้เติมขอพรอีกแน่ไปมาแวะให้ได้พรก่อนใหญ่ให้สมดังใจ สุขคนเออเด้อ ช่วยให้ลูกสมหวังในทุกอย่างดังตั้งใจ ขอพรพ่อลือชัยโปรดจงได้ดลบันดาล ลูกขอหน้าที่การเงินให้เจริญก้าวไกลทุกด้านอีกทั้งหน้าที่การงานที่บนบานขอให้สมดังปอง พรได้ล่ำได้ดีคนซาพรได้ล่ำได้ดีคนซาขอพ่อลือยาซาดนให้สมถึงให้ลูกนั้นสมดังใจหมายสมคำคนซาลือเอาไว้ท่านแม่นสมใจแล้วแนวใดน้อแม่นสุอย่างลูกสิมาเด้อละแม่นกราบไหว้คุณเจ้าว่าบ่ลืมมือนี้เติมขอพรอีกแน่ไปมาแวะให้ได้พรก่อนใหญ่ให้สมดัง ใจ สุขคนเออเด้อ
โอ้ โอ้ย โอ้ยละน้อง โอ้ย พอแต่ขันบักเบงแล้วสิเฝ้าฟังไปขอพร ตั้งพนางสิไปหาพ่อปู่หรือใช่เจ้า ละสาธุเด้อสิบนิ้วยอมือน้อมประนมพรขอไหวปู่ เทวดาอยู่ฟ้า ข้าเจ้าให้ส่งมา และน้อมสมาองค์เข้าพระเจ้าใหญ่ผู้ลือชัย ขอให้เสียงโนใสใส ส่งไปให้คนเพื่อส่งไป คน เพื่อ โอ้ยได้นายสิบมือน้อมขอพรไหวปูสิบมือน้อมขอพรไหวปูขอให้มาสอยู่นั่งไหลเดือนไหลก้มกราบเจ้าองค์พ่อพระลือชัยก้มกราบเจ้าองค์พ่อพระลือชัยขอให้เสียงนางใสสาไก่คนย่องคนมาไหว้ขอพรเจ้าปูดอกแม่นายเอ้ยเน่น้อแม่ทั้งพระลือชัยพร้อมองค์เก่าเก่าหลังลูกที่ตั้งใจต่อมาขอขออย่ามีแนวขัดสิ่งใดเพศมางห้อยไผ่ให้อุ่นตายาพันให้เสียงหวานใจจ้อยฟังแล้วมนหูบอกให้หูว่าสิปูหรือใช่บอกให้หูว่าสิปูหรือใช่ว่าแต่ฟังยามใดปูคนย่อย่องไล่คนน้อมมาขอพรนำปูไล่คนน้อมมาขอพรนำปูบารมีปูอยู่สู้คำส่งนำบอกข้าจำแต่งเครื่องบูชาบอกข้าจำแต่งเครื่องบูชาขันบักเบงหามาพองพาบันพร้อมจุดทูปน้อมเทียนนำไหวปูขอให้มาสยูสู้ไข่เด่นดังแล้วจึงตั้งจิตต่อขอไปแล้วจึงตั้งจิตต่อขอไปหวังประสงค์แนวใดให้บอกไปไขแจ้งนะโมน้อมสามทีให้ว่านะโมน้อมสามทีให้ว่าภาวนาจากหันขอพรเจ้าพ่อปู่หา โอ้โน พ่อปู่ลือดอกชัยเอ้ยอังคานางยอมือนอมใบเจ้าปู่ดอกลือชัยผู้มีฤทธิ์ดอกที่ไกล สื่อเสียงนั้นดังก่อคนทั้งหลายได้ย่อย่อ มาขอพรดอกน้ำปู ล้วนแต่สมดอกมาดแม่ มาโนเจ้าสู่ประการนั่นแล้ว โอ้โน นามกรดอกของข้า อังคานางนั้นเป็นสื่อเป็นหมอลำดอกหมอลง มาเทตั้งแต่ พ่อปู่เอ๋ย บัดนี้ฟังมาขอพรทาน พ่อปู่ผู้ลือชัยขอให้เสียงดอกนางใส สื่อเสียงให้ดังก่องไปทางใดให้คนยอง เขาลือดอกเขาสา ให้เขามาดอกนางลอม ฟังข้าอยู่สุยามทานเอ๋ย โอ้โน